เพื่อนๆวันนี้เราจะมาตัด ไม้ที่เกะกะนาจะลงนาแล้วเพื่อนๆแต่เราต้องเอาไม้พวกนี้ออกนะคะ เพราะว่าเขาเลื้อยมาทาง นาเนาะ ปูอะไรก็จะมาหลบอยู่อย่างนี้ก็จะมากัดข้าว เราก็ต้องเอาออกเนาะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเถาวัลย์เปรียงเนาะ เนี่ยต้นเถาวัลย์อย่างเงี้ยต้องเอาออกแล้วแหละเพื่อนๆ ใกล้จะลงนาแล้วก็ต้องทำความสะอาดแล้วล่ะ ทำสวนมั่งทำนามั่งเนาะเพื่อนๆเนาะ มีดไม่คม โคนนี้เห็ดออกดีดีเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนมากจะเป็นพวกเห็ด เห็ดอะไรอะเห็ดดินเห็ดป่าเห็ดตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย ออกดีมากเลยอะ ตัดออกก่อน ถ้าไม่อยากให้ปูกัดข้าวก็ต้องเอาออกค่ะ เพราะว่าปูจะมาหลบอยู่ในร่มนี้แล้วเขาก็จะกัดข้าวเราเนาะ แต่ถ้าไม่มีร่มหลบเขาก็จะไม่กัดหรอกเพื่อนๆ เขาก็จะไปอยู่ที่อื่นเนาะ มันก็ต้องทำความสะอาด เสร็จแล้วก่อนนี้เพื่อนๆ เอาขึ้นก่อนเนาะ เอาขึ้นโพนคือเก่า ขึ้นโพนเหมือนเดิม โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูป่าเห็ด นี่เพื่อนๆจะพามาดูแถวๆนี้เห็ดจะออกนะ แต่ว่าค่อนข้างรกนิดนึง เห็ดออกค่ะ จะเป็นพวกเห็ด ตะไคร้เห็ดดินเห็ดกอเห็ด หมูเห็ดเพาะมีสารพัดเห็ดเป็นเห็ดป่า เนาะเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมอ่ะถ้าอยากให้เห็ดออกเยอะๆนะ ไม่ต้องเผาป่าอย่าเผาเด็ดขาด ปล่อยให้เขาอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างนี้แหละมีใบไม้เพราะว่าเชื้อเห็ดมันจะอยู่ตามเนี่ยใบไม้ทับถมนี่เขาก็จะเกิดสปอร์ขึ้นมาเนาะ เห็ดก็จะเยอะเพื่อนๆแถวนี้เห็ดระโงกก็มีเนาะ ไม่เคยเผาป่าเลยเพื่อนๆเพราะว่าเห็ดออกเยอะแถวเนี้ย อืม ถ้าเพื่อนๆอยากให้เห็ดออกเยอะๆก็ไม่ต้องเผานะคะ ตรงไหนที่มีเห็ดออกก็ไม่ต้องเผาเขาเอาไว้อย่างนี้แหละ ให้รกหน่อยก็ไม่เป็นไร เห็ดจะออกค่ะเพื่อนๆนี่มาดูเอาไว้อีกสักหน่อยเห็ดก็จะออกเนาะเพื่อนๆจะได้ดูคลิปเก็บเห็ด โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรมากก็คือแนะนำเรื่องการ ให้เห็ดป่าออกเยอะๆเนาะ ก็อย่าเผาป่าเนาะโอเคเนาะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้เลยค่ะบ๊ายบาย